คุณเป็นคนที่คิดถึงกาวพีชแล้วแล้วก็ใช่ครับผมก็คิดถึงกาวพีชเหมือนกัน ซึ่งคลิปในวันนี้นะครับผมจะทำการเล่นกาวพีชใหม่ทั้งหมดนะครับ <laughs> มึงฟังไม่ผิดหรอกกูจะเล่นกาวพีชใหม่ทั้งหมดเนี่ยแหละซึ่งณตอนนี้นะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรสำหรับกาวพีชมากนะครับซึ่งผมคิดว่าในคลิปนี้เนี่ยเราน่าจะทำการฟาร์มค่อนข้างที่จะส่วนใหญ่ ซึ่งตอนที่เราอัดคลิปอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นเวลาดึกมากแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าเราน่าจะเริ่มปฏิบัติการหกโมงเช้ากันเลยแล้วกันนะก็มาเจออีกวันนึงแล้วกันนะคุณผู้ชมไปกันเลยคุณกำลังหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำ LawaBux ร้านเติมเกมคุณภาพที่สามารถเติมได้เช่น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense และอื่นๆอีกมากมายหากคุณสนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ เอาละเอาละครับบอดบอยเรามาเกิดกันที่เกาะแรกนะครับผมนะซึ่งเกาะนี้ก็เป็นเกาะที่เราต้องมาตีพวกคิวทักพวกนี้ซึ่งผมบอกเลยว่าพวกนี้มันไม่ได้ธนามือผมหรอกนะครับเพราะว่ามันโคตรกากเลยทีเดียวนะครับถึงตอนแรกผมจะตีไม่เข้าก็ตามนะแต่ผมก็จะตีมันหล่อไปครับเพื่อที่ผมจะได้ฟาร์มเวลนั่นเองนะคุณผู้ชมแต่คือต้องบอกก่อนเลยว่ามันมีไอเด็กเชี่ยที่มาป่วนผมเนี่ยมันมีกล้วยด้วยเนี่ยแล้วมันก้าวมอนขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ยผมก็เลยตีไม่ได้ไงผมเลยต้องมาซื้อดาบครับผมคิดว่าดาบน่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดผมเลยซื้อดาบไปเพราะมันฟันเร็วดีครับผมเลยซื้อมาถ้าผมจำได้นะ up stat ดีกว่าครับเรา up stat ไปที่ดาบนี่คุณผู้ชมเพราะว่าเราซื้อดาบไปแล้วนี่นะครับเราไปเอาดาบใหม่ดีกว่าอัพดาบนี้ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ไม่ตีไม่แรงหรือตีไม่เร็วด้วยหากเราไปเอาดาบใหม่ดีกว่าดาบนี้หาฟรีนะครับโดยการ เอ เอฟ เค มันชื่อดาบว่า Lightning นะครับหรือว่าดาบของเซนิสึนี่เองมีคนฟาร์มอยู่หรือว่าคนที่กำลังรอเรื่อยอยู่เองเราก็เลยว่า ทำไงดีอะมันแบบต้องใช้วิธีชั่วหน่อยวะเลยดันไม่ออกจากวงเลยกัน <laughs> ดันออกจากวงเลยนะครับแล้วผมก็มายืนแทนแม่งเลยนะครับเออผมว่าวิธีนี้แม่งโคตรดีผมเลยยืนแทนอย่างนี้แม่งเลยแล้วกัน เอ เอฟ เค ดิ จนในที่สุดครับผมก็ได้ดาบใช่ครับผมได้ดาบมาโดยการฟ้าผ่าหนึ่งครั้งแล้วผมก็มาเจอของที่โคตรดีครับมีคนทิ้งผม Bone Fruit ไว้ให้ครับบอกเลยว่าโคตรโชคดีไอ้เหี้ยผมมาเจอได้ยังไงผมยังไม่รู้เลยเนี่ยแต่ที่รู้นะคือผมกินกินดิครับรออะไรขณะที่เรากำลังถ่ายรูปอยู่นั้นก็มีคนถามว่าพี่ครับอันนี้เป็นผลอะไรอ่ะผมเลยตอบกลับไปว่าผล Bone Fruit ยังไงล่ะ This is the bone fruit you know yes นะครับมีคนถามมาว่าผลอะไรผมก็ตอบไปไปกลับไปเป็นมิตรว่าผล bone นั่นเองซึ่งเราก็ใช้ skill หน่อยครับเอามาลองสักหน่อย skill น่าจะดีเหมือนกันผมคิดว่าน่าจะพอใช้ได้อยู่แหละแต่ถ้าพูดจริงๆนะผมก็คิดส่วนตัวตอนแรกเลยว่า skill แม่งโคตรกากผมเลยไม่คิดอะไรมากครับกด skill T ทันทีเลยครับแล้วก็ใช้ skill อื่นไปด้วยอย่างเงี้ย skill R skill E นี่คือบอกเลยว่าโคตรแรง ทำมานิดหน่อยครับเรามาเจอกับนี่ครับผมกำลังบินไปที่เกาะใหม่ซึ่งเกาะที่ผมกำลังจะไปเนี่ยคือเกาะสลามนี่เองเกาะสลามเนี่ยนะครับมันจะเป็นเกาะที่เราฟาร์มเวลได้ง่ายที่สุดเนี่ยเพราะว่าบอสสลามเนี่ยนะครับมันไม่เกิดเว้ยไม่รู้เพราะว่าเป็นอะไรเหมือนกันแต่คือน่าจะ bug แหละผมก็เลยมาตีสลามปกติดีกว่าเพราะว่าสลามปกติเนี่ยคือมันตีง่ายแล้วก็ไม่เสียเสียหายอะไรมากนะซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ผมฟาร์มง่ายที่สุดนะซึ่งผมก็เลยตีมันเองคุณผู้ชม แต่อุปสรรคก็ต้องมีครับ เพราะว่าผมตีไม่เข้าเลย ผมคิดว่าผมน่าจะต้องหา bug มาใช้กับมันแล้วอ่ะ ผมเลยคิดในทางที่ดีครับว่ากาวพีชเนี่ยมันมี bug เยอะ ผมเลยปีนไปข้างบนครับ แล้วมันก็จะติดตรงนี้ครับ ผมเลยคิดว่าถ้าเรา เอ เอฟ เค ตีมันเนี่ย น่าจะได้เลเวลเยอะเหมือนกัน ผมเลยตีมันยาวๆเลยครับในการ เอ เอฟ เค แต่ว่าผมก็ต้องลองก่อนว่า skill T ของเราเนี่ยมันใช้กับคู่กับ skill อาร์ อี เนี่ยมันจะแรงหรือเปล่า ผมเลยคิดว่าเออผม เอ เอฟ เค ดีกว่า อุปสรรคย่อมมีหนาม ความสำเร็จย่อมมีคม ใช่ครับ ผมกำลังเดินทางไปที่เกาะใหม่ ซึ่งตอนนี้นะครับที่ผมตีสลามมาเดี๋ยวผมบอกผมจะบอกว่าเลเวลผมขึ้นมาแค่สองเวลเอง ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรน้อยเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ยอมแพ้ ผมได้ทำการเดินหน้าไปที่เกาะทะเลทรายเพื่อที่ผมจะไปตีบอลตัวใหม่หรือว่าบอสตัวใหม่เอง ผมได้ทำการตีบอลตัวใหม่นะครับ แต่รู้สึกว่าเหมือนจะตีไม่เข้ากันเลยทีเดียว รู้สึกว่าความรู้สึกของเราเนี่ยน่าจะไม่พอที่จะสู้กับมัน ผมเลยคิดว่ามันแข็งแกร่งเกินไปเว้ย แต่ด้วยความพยายามครับผมได้เลเวลมาอีกสามเลเวล ผมเลยอัพ stack แม่งหมดเลย แล้วผมก็ตีมันยาวๆเลยครับ โดยการ เอ เอฟ เค เหมือนเดิม ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าวิธีได้มาค่อยจะคุ้มเลยนะ เพราะว่าได้มาตั้งสิบเวลเลย ผมเลยคิดว่าเลเวลสิบเวลเนี่ยมีโคตรมีประโยชน์เลยเว้ย เลยอัพแม่งหมดเลยครับ Devil Fruit ไม่สนอะไรเลยครับ อัพหมดเลย มาตีหนอนกันดีกว่าครับ หนอนนี่แม่งโคตรอุบาทเลย แต่ตีไปดีกว่า โอ้โห กูได้มาตั้งแปดเวลลูนกูตีตั้งนานแล้วเนี่ย ระหว่างที่ผมกำลังโฉบบินไปมาอยู่นั้น ผมก็มาเจอกับอะไรไม่รู้เป็นเกาะตรงกลาง แล้วก็มีตัวมอนที่มันยิงผม ซึ่งผมไม่สนใจเลยครับ ผมปล่อยทิ้งแม่งเลยครับ ไม่ <laughs> ได้สนใจอะไรกูเลยอะเอาจริงอะมันยิงกูทำไมก็ไม่รู้เนี่ย มาอยู่ที่เกาะใหม่ครับ เรามาเจอกับอะไรก็ไม่รู้ มีตัวที่ชื่อว่าคิวทักเหมือนเดิม แต่ที่รู้คือมันมีหูด้วย ซึ่งผมค่อนข้างจะกลัวมันนะ เพราะว่ามันตีแรงเหมือนกัน ผมเลยไปกดซื้อเรือครับ คิดว่าเป็นที่ spawn แต่มันไม่ใช่ ด้วยความโง่แท้ๆใช่ครับ มันต้องลอง โดยการที่ผมนั้นจะลองไปตีมันดูครับ ดูซิว่ามันจะอึดถึกทนหรือเปล่า โดยการลองตีไปครั้งสองครั้ง รู้สึกว่าตีไม่เข้าเลย ผมเลยไปตีตัวใหม่ดีกว่า มันชื่อว่าบอสนูบี้ ซึ่งเป็นบอสของเกาะนี้ ซึ่งผมลองตีมันเพราะว่ามันถือดาบคิริโตะอยู่นี่เอง ผมเลยอยากได้ดาบคิริโตะนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมตีแค่ สองพัน ตีมันไม่เข้าเลยว่ะ ผมเลยทำการลองตีไปเรื่อยๆครับ โดยการ เอ เอฟ เค เหมือนเดิม แต่รู้สึกว่ามันจะตีไม่เข้าเลย ผมเริ่มตัดใจและท้อแล้วว่า เชี่ยนี่เป็นตัวเชี่ยเลยเนี่ยโหดชิบหายเลย มึง มึงตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มึงตีอย่างโหดเลยกูเลยฆ่าตัวตายซ้ายยังดีกว่านะครับ เพราะว่ามันโคตรโหดจริงๆ ผมจะทำไงจริงๆว่ะ ผมเลยกลับที่เกาะสลามเหมือนเดิมครับ ไม่รู้จะทำไง เดินหน้าต่อไปก็ไม่ได้ เดินถอยหลังกลับก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าเรามาไกลแล้ว ผมเลยทำการไปตีเจ้า เอ็น พี ซี ตัวใหม่นะครับ ซึ่งผมตีมันเข้าแล้วนั่นเอง damage กับเลเวลที่ได้มาเนี่ยค่าจะเยอะเลยนะ ได้เลเวลมาตั้ง สี่สิบ แล้ว ผมเลยอัพ stack ดีกว่า เลือกที่จะ stack อัพที่ Devil Fruit หมดเลยนะ เพราะว่า Devil Fruit เนี่ยมันเป็นของที่สำคัญมากนะว่าเราจะช่วยให้มันเนี่ยช่วยเราในชีวิตประจำวันให้มันแบบฟาร์มได้ง่ายขึ้นเว้ย ผมเลยอัพมันทั้งหมดเลยนะ ซึ่งผมว่าตีมอนพวกนี้ไปสักพักนึงแหละครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรทำในเกาะนี่ไง ผมเลยตีมอนไปเรื่อย อัพเรื่อยไปเรื่อยครับ จนตอนนี้เราอัพ stack ไปที่ สองร้อยหกสิบสี่ แล้วนะ ซึ่งผมเลยลองตีพวกนี้ไปเรื่อยเหมือนเดิมครับ ซึ่งบอกเลยว่าผลลัพธ์เนี่ยออกมาดีมาก ด้วยความน่าเบื่อหน่ายครับ ผมเลยคิดว่าตรงนี้มันต้องมีที่ฟาร์มแค่ที่เดียว ผมเลยคิดว่าไปที่อื่นดีกว่า ผมเลยไปเจอกับ บอสเป็ดครับใช่ครับมันคือบอสเป็ดบอสเป็ดจริงๆแหละฮะผมเลยทำการทำอะไรครับรอทำไมครับตีแม่งเลยครับรออะไรบอสตัวนี้ได้เวลเยอะแน่นอนผมเลยคิดว่าผมต้องทำการตีมันแน่นอนเว้ยซึ่งผมไม่คิดนะครับว่าเลเวลแปดสิบหกเดี๋ยวผมจะทำ damage เข้ากับบอสเป็ดตัวนี้ได้ซึ่งมันตีผมโคตรแรงเลยเดียวตายเลยนะคุณผู้ชมดูดินะครับมันตีโหดจริงๆว่ะ นอกจากนั้นครับเราใช้วิชาที่เราเรียนมาครับกังฟูว่าเจ้าเฉินอะไรก็ไม่รู้เราเริ่มการตีมันต่อไปเรื่อยจนผมนั้นได้ทำการตายอีกรอบหนึ่งแล้วก็เปิดเลนเพื่อที่ว่าจะบวกให้มันแบบว่าง่ายขึ้นนะนะแต่ก็ไม่ได้ช่วยหรอกนะเพราะว่ามันสวยดีที่ผมเปิดนะก็เลยทำการมาลองตีมันอีกครั้งนึงครับโดยการใช้ skill R T E อะไรใช้ไม่หมดเลยฮะจนกว่ามันจะตายเพราะว่ามีคนรุมตีเยอะมากผมเลยคิดว่า skill ผมน่าจะมีประโยชน์บ้างแหละพอตีไปสักพักครับผมก็ตายอีกรอบแต่ด้วยที่ผมได้มานั้นคือแบบว่าโอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลยครับพี่น้องไอ้เชี่ยกูตีเป็ดตัวเดียวกูได้ด้วยขนาดเดียวแล้วเนี่ยโอ้ my god ด้วยความดีใจอยู่สักพักนึงเนี่ยผมได้ทำการอัพไปทั้งหมดเลยนะที่ Devil Fruit แต่คือคนดูเห็นอะไรไหมผมไม่ได้อัพไปที่เลือดเลยนะครับเพราะว่าผมนั้นคิดว่าเลือดไม่สำคัญสำหรับเกมนี้ผมเลยได้ทำการคิดตระหนักถึงการที่ว่าผมจะไม่อัพเลือดแต่เลือดนะครับเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกเกมผมเลยอัพเลือดดีกว่าผมคิดว่าถ้าเราไม่อัพเลือดเนี่ยเราน่าจะตายในครั้งหน้าผมเลยคิดว่าถ้าเราอัพเลือดเนี่ยเราน่าจะมีเลือดมั่งผมเลยอัพเลือดหมดเลยนะคุณผู้ชมเท่าที่เห็นแหละก็คืออัพเลือดหมดเลยนะครับในตอนนี้ แต่เราบินไปบินมาเหมือนเดิมครับเราก็ได้ทำการแบบว่าเจอเลเวลที่แบบว่าขึ้นเรื่อยๆเว้ยตอนแรกผมคิดว่ามันเป็น bug แต่ไม่ใช่ครับมันคือการที่เราไปตีมอนค้างไว้แล้วเขามาตีแทนเราได้เองคุณผู้ชมนะครับโอเคคือเรามาตรงเกาะเดิมดีกว่า พอเรามาเจอที่เกาะเดิมเนี่ยเรามาเจอกับบอสโยรูเว้ยที่บอกเลยว่าโคตรโชคดีว่าบอสโยรูเนี่ยเป็นบอสที่อีกตัวหนึ่งที่โคตรได้เลยโคตรเยอะแล้วก็ตีโคตรโหดแล้วก็แบบโอ้โหกูตายอีกแล้วโอเคครับมีสมุนมาช่วยครับเป็นลูกน้องสองคนของพี่เองพี่มาช่วยแล้วน้องไม่เป็นไรพี่จะมาช่วยเองไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มาช่วยเองแล้วลูกผู้ชายพันดีพันข้าวเหนียวอะน้องรู้จักเปล่าด้วยความตกใจตื่นตระหนกนิดนึงครับมีคนมาช่วยเขาจะเยอะมากผมเลยทำการใช้ skill รัวๆที่ไม่โดนอะไรเลยฮะบอกเลยว่าโคตรไร้ประโยชน์แต่คือ skill พี่แรงมากเลยนะพี่รู้สึกว่า skill อาร์พี่โคตรแรงเลยพี่ได้ใช้ไปเรื่อยๆเลยครับจังหวะนี้ แล้วผมก็ได้เลเวลมาตามพอสมควรนะครับคือได้เลเวลมาร้อยกว่าเวลเลยซึ่งบอกเลยว่าโคตรดีเพราะว่าผมได้เลเวลมาค่อนจะคุ้มมากเลยครับในการตีครั้งนี้ stat ดีกว่าครับตอนแรกคืออัพไปที่เลือดเลยครับสามร้อยเหลือสองร้อยกว่าเลยอัพไปที่ Devil Fruit เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าผมตีแรงมากๆในครั้งนี้มีคนมาช่วยตีครับเขาเป็นใครไม่รู้ครับแต่รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ผ่านทางมาแล้วผมก็ตีตัวนี้อยู่ข้างจะนานและเขาเลยมาช่วยผมตีนะซึ่งบอกเลยว่า skill ทีเนี่ยคือผมเกือบตายนะครับสำหรับ skill เขาเองแต่คือไม่รู้จะ skill ทำเพี้ยอะไรนะกูเกือบตายทุกรอบเลย skill กลับไปมากครับซึ่งไปโดนกับมอนนะครับไม่ได้โดนเขาเลยนะครับแม้แต่นิดเดียวบอกเลยว่าผม skill โคตรดีด้วยความโชคดีผมเลยทำการบินไปที่เกาะใหม่นะคุณผู้ชมผมคิดว่าจะไปหาบอสไอ้เจ้าบอสตัวใหม่ตีสักหน่อยแต่คิดว่านะตอนแรกเนี่ยบอสตัวใหม่ที่มันคิดอยู่เนี่ยคือเป็นบอส slime แต่ไม่มีผมเลยไปหาบอสใหม่ชื่อว่าคิงนูบหรือนูบคิงนี่แหละได้ทำการลองสู้กันนิดนึงครับผมคิดว่ามันเป็นบอสที่โคตรเร็วเลยนะแต่คือมันคิดว่าผมเนี่ยเป็นบอสที่โคตรกากเหมือนกันผมเลยคิดว่าถ้าเราตีคู่กันเนี่ยน่าจะพอชนะได้อยู่แต่ผลปรากฏครับกูแพ้ยับเลยครับคุณผู้ชมโอเคเดินทางไปที่เกาะคาร่าไม่มีอะไรเลยผมเลยคิดว่าถ้าเราเดินทางไปที่เกาะอื่นน่าจะมีอะไรให้เราทำบ้างซึ่งผมคิดว่าถ้าเราเดินทางไปที่เกาะแซนหรือว่าเป็นเกาะอื่นเนี่ยน่าจะมีบางอย่างให้เราทำซึ่งผม level up ไปที่หกร้อยยี่สิบสองได้ไงก็ไม่รู้เพราะว่าเราไปตีบอสนูบคิงมานั่นเองคุณผู้ชมผมเลยไม่ตีต่อนะเพราะว่าผม ระวังไข่ไว้นั่นเองโอเคครับด้วยความโชคดีผมเลยทำการไปช่วยคนนะครับที่ไม่รู้เป็นใครผมเลยทำการช่วยเขาตีแต่รู้สึกว่าเหมือนจะโดนเขาช่วยกระทืบมากกว่า <laughs> เขาจะมาไล่กระทืบผมหรือเปล่าเนี่ยแม่งเอ้ยไปช่วยเขาตีหรือเปล่าวะเนี่ยเอา stack เพิ่มดีกว่าครับอยู่ที่ สองพัน แน่นอนสำหรับ Devil Fruit เราตอนนี้ซึ่งบอกเลยว่าตีโคตรแรงแต่คือก็มีข้อเสียเหมือนกันแหละโอเคมานิดนึงครับเรามาอยู่ที่เกาะอะไรก็ไม่รู้ครับซึ่งเป็นเกาะที่มีน้องเป็ดอยู่กันด้วยสองตัวนี่เองเป็นน้องเป็ดที่ค่อนข้างจะน่ารักเลยนะฮะทุกคนว่าไหมแต่ผมคิดว่าเจ้าสองตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่แบบให้คุณต้องเสีย Robux ฟรีแน่ผมเลยคิดว่าไม่เติมดีกว่าถัดมาข้างบนนะครับเรามาเจอกับเกาะอะไรไม่รู้ครับที่แม่งไม่มีตัวอะไรเกิดเลยซึ่งผมคิดว่าน่าจะ bug แหละเอาจริงๆนะโอเคผมคิดว่าในคลิปนี้เนี่ยนะครับมันน่าจะไม่มีอะไรต่อแล้วคุณผู้ชมเนี่ยแต่หากว่าคุณคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะเพราะว่าคลิปนี้บอกเลยว่าทำโคตรนานสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าผม